Bubble ที่ห่อต่อหนึ่งกระปุกอะยาวแบบ ยังยังไม่สุดก่อน ยังยังไปอีกยังพันไปอีกนะคะ คือเอาเป็นว่า จากความตั้งใจถ้าลูกค้าที่เคยสั่งซื้อไปจะรู้ว่า bubble เรายาวขนาดไหน เพราะว่าเคยมีรีวิวจากคุณลูกค้ามาช่วยแบบว่า รีวิวบอกกันด้วยว่าขอบคุณมากนะคะห่ออย่างแน่นหนา คือคุณลูกค้ารู้ไหมว่าโดยปกติแล้วอะน้องๆห่อกันแน่นหนามากเลยนะอ่ะอันนี้คือ bubble ที่เมย์อะแกะจริงนะ คือเมย์อะสั่งทดลองสั่งมาจริงๆ เมื่อกี้ที่แกะไปแล้วก็มานั่งลองแกะกันจริงๆว่าที่ bubble ที่ห่อต่อหนึ่งกระปุกอะยาวแบบ ยังยังไม่สุดก่อน ยังยังไปอีกยังพันไปอีกนะคะ คือเอาเป็นว่า จากความตั้งใจถ้าลูกค้าที่เคยสั่งซื้อไปจะรู้ว่า bubble เรายาวขนาดไหน เพราะว่าเคยมีรีวิวจากคุณลูกค้ามาช่วยแบบว่า รีวิวบอกกันด้วยว่าขอบคุณมากนะคะห่ออย่างแน่นหนา แต่บางทีอะเพราะว่าเวลามันออกจากคลังไปแล้วอะเอ่อบางทีพอมันไปอยู่กับขนส่งอะบางทีถ้ามันเกิดปัญหาเหนือการควบคุมอะบางทีเราเราควบคุมให้ไม่ได้อย่างที่เมย์บอกไม่ต้องห่วงนะคะ เรายินดีดูแลให้คุณลูกค้าทุกเคสที่เกิดปัญหา สินค้าสภาพไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยนะติดต่อมาได้เลย